ในวันนั้นที่มีการ ก่อสร้างคาสิโนขึ้นอยู่ในสมัยใดซึ่งตามที่ทราบเนี่ยการเริ่มสร้างคาสิโนเนี่ยเริ่มสร้างก่อนที่พลเอกประยุทธ์ จะทำการรัฐประหาร
อืมครับ
มีการซื้อ กิจการบริเวณนั้นแต่ก่อนเป็นของ ลียงพัฒน์ ซึ่งปัจจุบันเป็นวุฒิสมาชิกแล้วก็เป็นเศรษฐีติด top five ของกัมพูชาชื่อกัมพูชาก็คือลียงพัฒน์ชื่อไทยก็คือนายพัฒน์สุดภาภา
อ่าฮะ
นายพัฒน์สุดภาภาเนี่ยก็เป็นคนไทยเกาะกงข้ามไประหว่างเกาะกงกับตราดกับจันทบุรีเขาเรียกว่าเสียพัฒน์
อือฮึ
ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเรียกว่าเสียพัฒน์ถ้า ข้ามไปกัมพูชาชื่อลียงพัฒน์แต่ก่อนพื้นที่ของบริเวณนี้ซึ่งอยู่ในจังหวัดโพธิสัตว์นะ เป็นพื้นที่ที่เสียพัฒน์มีอิทธิพล ก็มาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับตั้งแต่ ในยุคสงคราม เวียดนามเนี่ยบริเวณนี้เป็นพื้นที่สำคัญของการปลูกกัญชา ตรงนี้
อืม
<laughs> ตรงบริเวณ ที่ราบลุ่มของโพธิสัตว์เนี่ยลงจากเขาไปเป็นที่ราบลุ่มเขาใช้ในการปลูกกัญชา และเจ้าใหญ่ที่ปลูกกัญชาแล้วก็ส่งกัญชาขายส่งมาไทยบ้างส่งไปเวียดนามบ้างให้ทหารอเมริกันสูบเนี่ยก็คือนายพัฒน์สุดลาภานี่แหละก็คือลียงพัฒน์นี่แหละเป็นเจ้าพ่อผู้ปลูกกัญชามากที่สุดในบริเวณนี้นู่นตั้งแต่สมัยยุคสงครามเวียดนาม
อืม ครับ
เมื่อสงครามจบก็มีการสงครามเขมรสามฝ่ายสี่ฝ่ายก็ว่ากันไปก็นายพัฒน์สุรภาก็เก็บเกี่ยวบริเวณนี้มากขึ้นเรื่อยจนกระทั่งทุนจีนเริ่มเข้ามานายพัฒน์สุรภาก็โอนบริเวณบริเวณนี้ที่ได้สัมปทานจากคุณเซนเนี่ยให้กับ ออกยาเพียบนะคือนายเพียบซึ่งมาใหม่เนี่ยแล้วก็นายเพียบเนี่ยก็ไปลงทุนร่วมกับ ทุนจีนสีเทา
อืม
เพื่อที่จะฟอกเงินบริเวณนี้ใช้เพื่อการฟอกเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น
อืม
คอนโดมิเนียมเป็นหมื่นๆห้องเนี่ย ไม่มีคนพักก็แจ้งว่ามีคนพักเพื่อเอาเงินที่จากการประกอบอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยทำให้มันถูกกฎหมาย แล้วบริเวณนั้นทุนจีนสีเทาก็เช่าในการปลูก ที่เขาเรียกว่า contract farming ขนาดใหญ่ประมาณเป็นหมื่นเฮกตาร์อย่างเงี้ยหมื่นเฮกตาร์มันก็หนึ่งเฮกตาร์เท่ากับ
อืม
หกจุดห้า ไร่เลยนะหกไร่ครึ่งเนี่ยมันก็เป็นหกหมื่นเจ็ดหมื่นไร่อย่างเงี้ยแต่ละเจ้าของครองที่ดินบริเวณนั้น
อืม
เขาก็จะเอาปริมาณเนี่ยเอาใบส่งออกคือต้องนำสินค้าออกผ่านประเทศไทยแล้วเขาเอาใบส่งออกนั้นเนี่ยมาแสดงว่ามีรายรับว่าขายสินค้าเกษตรได้เท่านี้แล้วก็เอาเงินจากการประกอบอาชญากรรมเนี่ยเข้ามาเป็นเงินที่ถูกต้อง คือบริเวณนั้นใช้สำหรับการฟอกเงินเขาไม่ได้ห่วงว่าจะมีคนมาเล่นการพนันไหมจะมีคนมาพักไหมไม่สนใจแต่ว่าแจ้งว่าสร้างรีสอร์ทสร้างคอนโดแล้วก็รายได้จากรีสอร์ทรายได้จากคอนโดทีนี้มันติดตรงที่มันมีบ่อนการพนันอยู่แล้วแล้วมันมีบ่อนอีกบ่อนหนึ่งที่สร้างลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยนะไอ้ตรงนั้นเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นเป็นการต่อเนื่องตั้งแต่ยุคสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อเนื่องมาจนถึงสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ข้อมูลที่แต่ก่อนลึกมากก็คือสร้างมาตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็มาต่อที่สมัยลุงตู่นะครับแต่ว่าถนนหนทางที่เข้าไปเนี่ยที่ตรงเข้าไปเนี่ยสะดวกสบายสี่เลนเนี่ยมาสร้างขึ้นในสมัยลุงตู่ในปีหกสอง
แต่ก่อนมันเป็นถนนที่ตัดเข้าไปเขาเรียกว่าจุดพยายามจะทำเป็นจุดผ่อนปลนทำเป็นถนนที่มันสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นในยุคสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเงินเนี่ยได้มาจากกระทรวงมหาดไทย
อืม
งบอุดหนุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเปิดสู่ด่านชายแดนเพราะเขาต้องการทำบริเวณนั้นเนี่ยให้เป็นด่านถาวร